แต่วันคืนผ่านผ่านอย่าปรารม จะนิยมย้อนหลังอย่าหวังเลย ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมใน งานยกช่อฟ้าของวัดใหม่เทพนิมิตร เพื่อได้เป็นสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนา ถือว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกคนทุกท่านได้สร้างสิ่งที่เป็นวิมานของตัวเอง นะเป็นบุญของตัวเราเองและวันนี้ งานที่จะ ประสบความสำเร็จได้นอกจาก ญาติโยมทุกคนแล้วก็ยังมีนาพระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็ญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาของวัดที่ได้จัดเตรียมงานตลอดระยะเวลาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ก็ถือว่าได้ร่วมบุญกันนะทั้งสองทางทั้งญาติโยมที่มาจากที่ไกลวัดจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่ว่าถ้าใจของเราถึงวัดหรือใจของเราถึงบุญแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะมาวัดได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมโยมนะมายกช่อฟ้า เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อ มงคลเทพนิมิตไว้แล้วญาติโยมก็อย่าลืมนะมากราบมาไหว้มาขอพรท่านด้วย นะนานๆก็มาเยี่ยมท่านสักทีหนึ่งนะมากราบท่านเพื่อได้เป็นสิริมงคล และวัดนี้ก็ไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่นี่นะสำหรับญาติโยมนั้นสามารถที่จะเดินทาง มาเพื่อทำบุญสร้างกุศลกันได้ โดยเฉพาะวัดเทพนิมิตรแห่งนี้ญาติโยมนอกจากว่างานกิจกรรม นานๆครั้งสำหรับงานบุญใหญ่ๆแต่ว่างานที่ใหญ่ก็คือเป็นประจำก็มีการสวดมนต์ไหว้พระทำวัดสวดมนต์เป็นปกติญาติโยมมีโอกาส นะถ้าผ่านไปผ่านมาจะมาทำวัดสวดมนต์ช่วงเย็นก็จะมาทำบุญนะมาสวดมนต์ไหว้พระ ก็มาที่พระมาที่อุโบสถได้เลยโยมนะแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อด้วย นะมาสวดมนต์ไหว้พระเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีนะความดีไม่มีขายเราอยากได้ต้องทำเอง นะความดีนี้เราต้องทำนะไม่ใช่ว่าเรามานั่งอ้อนวอนหรือบวงสรวงเพื่อจะให้ได้เกิด แต่ต้องทำคือสร้างเหตุ ในพระพุทธศาสนาของเราคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนให้เราทำ ไม่ได้สอนให้เราอ้อนวอนหรือรอนะเราต้องสร้างเหตุก่อน นะในภาษาบาลีว่ายาทิสังวปเตพีชังตาทิสังละปเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำเหตุดีย่อมได้รับผลดี ทำเหตุชั่วย่อมได้รับผลชั่วตัวเราเท่านั้นเป็นผู้ได้โยมเพราะฉะนั้นญาติโยมมีโอกาสนะจะมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลก็มาได้ตลอดเวลามาแจ้งความจำนงได้ที่นะพระอาจารย์เจ้าวาดนะพระอาจารย์พระมหาสนหรือว่าพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดในวัดก็ได้นะจะมาทำบุญสร้างกุศลสิ่งหนึ่งประการใดที่วัดสามารถที่จะช่วยได้ญาติโยมก็มาแจ้งความจำนงกันได้โดยเฉพาะวันนี้ญาติโยมที่ยังอยู่นะมีโอกาสจะสร้างบุญสร้างกุศลกัน นะท่านใดยังมีเวลานะจะทำบุญสร้างกุศลในการ โดยการช่วยนะสถานที่นะท่านใดท่านใดจะช่วยเก็บสถานที่ช่วยทำความสะอาดตามอัธยาศัยโยมทำได้ เพราะบุญนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำนะพระท่านเป็นผู้ชี้แนวทางบอกหนทางแนะให้โยมทำนำให้โยมดูอยู่ให้โยมเห็นและเป็นให้โยมตาม เพราะฉะนั้นความดีนี้เป็นสิ่งที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายต้องเก็บสะสมไว้นะทีละเล็กทีละน้อย อย่านึกว่าบุญกุศลต้องทำใหญ่อย่างเดียวโยมนะทำทีละเล็กทีละน้อยสั่งสมนานเข้า เหมือนการสะสมเงิน เราก็สะสมเงินทีละบาทสองบาททีละสิบบาทยี่สิบบาทเมื่อเงินจำนวนบาทเดียวนี้มีจำนวนร้อยเหรียญก็ร้อยบาทพันเหรียญก็พันบาทหมื่นเหรียญก็หมื่นบาทล้านเหรียญก็ล้านบาทสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบุญกุศลอยู่ตรงไหนเราก็ทำได้ นะขอให้ทำด้วยใจด้วยเจตนาที่สะอาดบริสุทธิ์ก่อนทำสบายใจ กำลังทำอยู่ก็สุขใจทำแล้วก็ปลื้มใจย่อมมีอานิสงส์ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้มาเรียกว่ามาตรัสรู้นุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ยังมีพระมหากรุณาธิคุณ เมตตาที่จะสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์ทรงแบ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นบัวสี่เหล่า บัวสามเหล่าแรกเนี่ยบัวที่พ้นน้ำบัวที่เสมอน้ำและบัวที่อยู่กลางน้ำอันนี้สอนได้บรรลุธรรมได้เข้าถึงธรรมได้มีเหล่าเดียวที่อยู่นะเข้าอยู่ในโคนตมเสมอโคนตมเป็นปทะปรมะอันนั้นสอนไม่ได้สี่สี่ส่วนได้สามเสียหนึ่งก็คุ้มค่าพระองค์จึงมีพระมหากรุณาธิคุณเมตตามาสอนสัตว์ทั้งหลายให้บรรลุธรรมสำเร็จธรรม เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องการที่จะบรรลุธรรมสำเร็จธรรมก็ทำตาม ที่พระองค์ชี้แนวทางบอกหนทางให้ โยมก็สามารถที่จะเข้าถึงสภาวะธรรมเหล่านี้ได้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีที่ญาติโยมมีโอกาสมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสร้างกุศลร่วมกันนะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานทำทานไว้ให้กับตนสร้างกุศลไว้ให้กับตัววันนี้มาทำความดีกันก็ถือว่าเป็นการทำความดีเพื่อตัวเราเองนั่นแหละนะวัดนี้เป็นเพียงสถานลานบุญให้เราได้มีโอกาสนะได้มาทำบุญสร้างกุศลพระภิกษุสงฆ์สามเณรท่านเป็นเนื้อนาบุญ ที่มาเป็นทายาททางธรรมทายาทพระศาสนาเพื่อญาติโยมได้มีโอกาสได้ปลูกในหว่านพืชนะได้หว่านเมล็ดข้าวลงในเนื้อนาบุญก็คือได้ทำทานด้วยการให้เสียสละในการทำบุญสร้างกุศลเหล่านี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีเพราะฉะนั้นความดีวันนี้ก็ขออนุโมทนา กับน้องเนนนะแล้วก็พระอาจารย์ทุกรูปที่นำน้องเนนมาด้วยนะมาร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยวัดใหม่เทพนิมิตรในการช่วย ในการบริการดูพระผู้ใหญ่ต่างๆนะก็ขออนุโมทนากับน้องเนนด้วยแล้วก็พระอาจารย์ที่นำน้องเนนเข้ามาร่วม นะในการดูแลสถานที่ก็ขออนุโมทนาด้วยอานุภาพของหลวงพ่อมงคลเทพนิมิตรบารมีของหลวงพ่อเจ้าวาดพระอาจารย์มหาสนพร้อมทั้งบารมีธรรมของพระอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ความดีของน้องเนนจงส่งผลให้น้องเนนและพระอาจารย์ทุกรูปที่มาร่วมงานในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะสวัสดิ์คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในชอบประกอบด้วยธรรมให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการนะให้มีความสุขความเจริญและขออานุภาพอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่มาร่วมทำบุญสร้างกุศลในวันนี้นะจงมีเป็นแรงเป็นความผลักดันโยมนะทำความดีก็บอกว่าทำความดีหรือทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งความปรารถนาถ้าเราไม่ตั้งความปรารถนาเจตนาของเราไม่มีเรียกว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะมีเป้าหมายหรือไม่ต้องมีเจตนาที่สะอาดและบริสุทธิ์เจตนาสำคัญที่สุดนะเจตนาหังภิกขเวกัมมังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าตัวเจตนาคือตัวกรรมนะคือการกระทำเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายที่มาทำความดีสร้างกุศลในวันนี้นะจงอธิษฐานและปรารถนานะตั้งใจปรารถนาด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้จงเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานหากข้าพเจ้าทั้งหลายยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารแล้วไซเกิดชาติหนึ่งภพใดก็ตามให้รูปสวยรวยทรัพย์นับปัญญาอย่าได้อดอย่าได้อยากอย่าได้ยากอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนและอย่าได้จนกว่าใครทำมาค้าขายสิ่งหนึ่งประการใดให้ซื้อง่ายขายคล่องเหมือนกับล่องน้ำไหลกินก็ได้ใช้ไม่รู้หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันนี่เรียกว่าเจตนาที่เราตั้งอยู่นะพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทำไม่ใช่ทำแล้วทิ้งเลย ทำบุญอะไรจะเล็กหรือใหญ่เจตนาพระองค์มุ่งเพื่อโพธิญาณเพื่อการบรรลุธรรมสำเร็จธรรมเพื่อปรารถนาจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์เราท่านทั้งหลายจะพ้นจากความทุกข์ได้ต้องสร้างเหตุเหตุกับผลต้องตรงกันเสมอ ทุกข์เป็นผลสมุทัยเป็นเหตุ นิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุโยมนะสร้างเหตุกับผลวันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตั้งใจมาร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศลวันนี้นะท่านทั้งหลายเนี่ยงานหนักอีกงานเป็นบุญใหญ่โยมนะก็คือช่วยกันเก็บเก้าอี้เก็บสถานที่นี่แหละนะเป็นงานที่หนักนะเป็นบุญที่ใหญ่ ทำได้ยากนะเพราะว่าเตรียมงานมาเนี่ยสองสามวันมา เนี่ยพอมาถึงวันสุดท้ายเนี่ยเก็บงานเนี่ยโอ้โหหนักนะแต่ว่าใจที่เป็นบุญเป็นกุศลมันจะเบานะ ยิ่งทำยากถ้าเราฝืนแล้วทำได้เป็นยอดบุญโยม เพชรก่อนที่จะเป็นอัญมณีที่มีคุณค่าต้องผ่านการเจรไน คนที่จะเป็นยอดคนและยิ่งใหญ่ได้ต้องผ่านการฝึกฝนอดทนอดกลั้นเหนือคนจึงจะเป็นยอดคน คนที่จะเป็นยอดคนได้ต้องอดทนเหนือคนอื่นนะสั่งสมบุญกุศลมากกว่าคนอื่น ฟังมากกว่าคนอื่นทำมากกว่าคนอื่นจึงบรรลุธรรมเหนือคนเป็นยอดคนวันนี้เราจะเป็นยอดธรรมที่เราจะทำอยู่ที่ตัวของเราธรรมะแปลว่าธรรมชาติธรรมชาติแปลว่าสิ่งที่ทรงไว้ซึ่งหน้าที่ของตน นะธรรมะมีสองสายสามสายก็มีแต่บางทีคือสองก็คือธรรมะฝ่ายกุศลเรียกว่า อากุศล ธรรมะฝ่ายกุศลกับธรรมะฝ่ายอกุศลคือความชั่วนะธรรมะฝ่ายอกุศล เราบางทีเราฟังพระสวดบ่อยกุศลธรรมา อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาธรรมะมีอยู่สามอย่าง กุศลธรรมาธรรมะเป็นกุศลมีอยู่คือละธรรมะฝ่ายกุศลมีอยู่ อกุศลธรรมาธรรมะฝ่ายอกุศลคือความชั่วมีอยู่ อัพยากตาธรรมะฝ่ายอัพยากฤตหรือธรรมะที่เป็นกิริยามีอยู่ ธรรมะฝ่ายอกุศลกุศลกุศลธรรมาธรรมะฝ่ายกุศลเวลาเราทำกุศลนี้ธรรมชาติของกุศลคือความดีนำส่งให้เราไปสู่สุคติเกิดในที่ที่เป็นสุคติดินแดนสถานที่ที่เราไปเกิดเป็นสุคติ อกุศลธรรมาธรรมะฝ่ายอกุศลนำไปสู่ทุคติคืออบายสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ไป อัพยากตาธรรมะเป็นฝ่ายกิริยาคือพระอรหันต์นำไปสู่สภาวะแห่งพระนิพพาน นะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการทำความดีนี้อย่าอายบางคนอายที่จะทำความดี อายที่จะพูดดีอายที่จะคิดดีถ้าเราอายบุญอายกุศลอายความดีเหมือนกับเราอายที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์อายที่จะเกิดเป็นเทวดาอายที่เกิดมามีความสุขความเจริญเพราะคนที่จะมีความสุขความเจริญได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เกิดเป็นเทวดาได้ต้องทำบุญสร้างกุศลมาจึงจะเกิดในดินแดนที่ดีเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นเทวดาได้ ถ้าเราอายทำความดีก็เหมือนเราอายที่จะเป็นมนุษย์เป็นเทวดามีความสุขความเจริญแต่ถ้าเราไม่อาย เจอบุญอย่าละเจอพระยกมือไหว้ให้ได้เกิดได้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดความดีโยมเจอบุญตรงไหนทำโยมนะทำดีพูดดีคิดดีไปสู่ที่ดี ทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วไปสู่ที่ชั่วไม่มีใครเสกให้เราขึ้นสวรรค์หรือไปนิพพานได้โยม เราจะไปสู่สวรรค์นิพพานได้ต้องด้วยตัวของเราเองเท่านั้น เราเป็นผู้สร้างเองจึงไปสู่ที่เราทำเอง เหตุกับผลตรงกันเสมอ เราจะอยู่วัดไหน ดินแดนไหนสถานไหนสถานที่ไหนไม่สำคัญสำคัญเมื่อเราเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แล้วทำอะไร เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่เกิดยากนะเมื่อเกิดมาแล้วเราทำอะไรอาศัยภาวะความเป็นมนุษย์ได้ทำความดีพูดดีคิดดี วันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายมาสร้างมหากุศลที่ใหญ่แห่งบุญกุศลที่ใหญ่ก็คือวิหารทานการสร้างวิหารทานนี้มีอานิสงส์รองจากการให้ธรรมะเป็นทานสัพพะสังธรรมรโสชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงรองจากการให้ธรรมะเป็นทานคือวิหารทานที่โยมสร้างนั่นแหละการยกช่อฟ้าเนี่ยก็ถือว่าสุดเสร็จแล้วนะยอดเหนือแล้ว นะสิ่งที่เหนือของหลังคาของวิหารหรือมณฑปก็คือช่อฟ้าสง่างามงดงาม เราได้สร้างสิ่งที่อยู่เหนือบนยอด เราทำใจของเราให้เป็นยอดแห่งธรรมก็คือเป็นใจเป็นบุญเป็นกุศลไม่ลังเลสงสัยไม่วอกแวก ในการทำความดีทำแล้วบุญคือบุญ ไม่มีความลังเลสงสัยก่อนทำสบายใจกำลังทำอยู่สุขใจทำแล้วปลื้มใจมีโสมนัสนะโยมจะเกิดชาติหนึ่งภพใดนอกจากรวยโยมก็จะสวยด้วยจะงามด้วย นะคนเรางามมีสองอย่างหนึ่งงามเพราะศีล สองงามเพราะโสมนัส คือขันติความอดทนนั่นเองก็คือโสมนัส นะมีครั้งหนึ่งนางปัญจปาปาเป็นตัวอย่างนางปัญจปาปาหรือปัญจปาปีเนี่ย พระนางปัญจปาปาในอดีตชาติเป็นบุตรสาวของช่างปั้นหม้อปั้นภาชนะ ทุบดิน นะทุบดินทับปั้นภาชนะอยู่ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านกุฏิท่านรั่วต้องใช้ดินไปยา นะท่านก็มาบิณฑบาตตอนบ่ายมาบิณฑบาตดินนะไม่ใช่บิณฑบาตอาหาร ก็มายืนอยู่หน้าบ้านนางปัญจปาปาโยม นางปัญจปาปาเงยหน้ามามองพระอ้าวมายืนพระมายืนทำไมตอนบ่าย นะ แต่พระมองมาที่ก้อนดินนี่รู้เลยสัญญาสัญญาว่าสัญญาว่าพระต้องการที่จะได้ดิน นางด้วยความโกรธด้วยความโมโหว่าพระทำไมยืนมองอยู่ยังไงก็เลยคว้าดินได้ก้อนหนึ่ง ก็เดินกระทืบเท้าไปด้วยค้อนพระไปด้วยบ่นพระไปด้วย แล้วก็ทุ่มดินใส่ลงไปในบาตรพระไม่ทุ่มแรงแค่ไหนก็ไม่รู้นะ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมีอภิญญามีฤทธิ์เนี่ยท่านก็เหาะต่อหน้านางอภิญญาไอ้นางปัญจปปาไป เมื่อออกไปแล้วนางปัญจปปารู้เลยว่า นางทำบาปอันหนักแล้วก็ทรุดลงตรงนั้นพอดีกราบลงไปที่ ที่พระท่านยืน เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าด้วยการถวายดินเนื้อละเอียดนี้ ขอให้ผิวของข้าพเจ้าเป็นทิพย์ใครถูกต้องข้าพเจ้าหลงรักข้าพเจ้าทุกตลอด นางปัญจปาปาเมื่อตายจากชาตินั้นไปเกิดในชาติใหม่ ทำให้นางเกิดในตระกูลพอมีทรัพย์เพราะว่าเกิดแล้วใจของนางทำบุญด้วยด้วยดิน เสร็จแล้วนางมีผิวอันเป็นทิพย์
นมัสการหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ
ขอเบาเสียงนิดนึงกำลังเรียนตรงต้นไม้นั้นไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงหลวงพ่อ
โอ้ยจ้าจ้า จ้าจ้าได้จ้า
ขอประทานโทษนะเจ้าค่ะ
จ้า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 
อ้าวอ้าว
ได้ได้ได้
เบาเสียงลงนิดนึงเจ้าค่ะ
จ้าจ้า
ทำพิธี
ที่อะไรอ่ะ
ขอประทานโทษเขาเรียน
ทำพิธีเหรอ
ไม่ใช่เรียนวิชาใบไม้
โอ้เรียนวิชาใบไม้
อ๋อ
ค่ะ
วิชาใบไม้
เรียนวิชาใบไม้
วิชาอะไร
เรียนยังไง
วิชาอะไร
แต่เบาเสียงนิด
วิชาอะไร
ไม่รู้ วิชาใบไม้วิชาอะไร
เป็นเป็นวิชาอะไร
ไม่รู้ว่าจะ
วิชาหมอดูวิชาหมอดูป่ะ
ไม่รู้
นึกว่าอาจารย์พูดต่อได้ครับ
เหรออ่า
แต่เราเบาเสียง
เพราะอาเพราะสิ่งที่นางปัญจปาปานั้นมีเจตนานะไม่ดีด้วยโทสะพอไปเกิดแล้วเนี่ยไฟโทสะทำให้นางเกิดมาไม่งาม นะผิวดำนะไม่งามแล้วก็มีความอัปลักษณ์ห้าประการนะความอัปลักษณ์ห้าประการนี้ทำให้นางปัญจปาปานะขาเป๋แขนข้อตาเหล่ปากเบี้ยวแล้วผิวดำเพราะกรรมที่นางทำด้วยโทสะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือไฟโทสะนี้อย่าให้เกิดขึ้นในขณะทำทานทำความดีสร้างกุศลโยมนะในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล แค่นี้โยมให้เขา เป็น
ก็ทำพิธีอะไรไม่รู้อาจารย์
เขาเขาคงเป็นของเขาอะกลุ่มเขา กลุ่มที่